ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แห่ส่งกำลังใจ แมทรักษาตัว แห่ส่งกำลังใจ แมท ภีรนีย์นางเอกดัง หลังนอนป่วยรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล ต้องบอกว่าล่าสุดเหล่าโซเชียล ชาวเน็ต ต่างส่งกำลังใจให้กับแมท ภีรนีย์นางเอกดัง หลังนอนป่วยรักษาตัวโรงพยาบาล เรียกได้ว่ายังเป็นบุคคลที่มีผู้คนจำนวนมากให้ความสนใจกับกรณีของแมท ภีรนีย์ที่ได้ออกมาเปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจอยู่กับสงกรานต์เตชะณรงค์และต้องบอกเลยว่าปัจจุบันความรักของแมท ภีรนีย์และสงกรานต์นั้น ก็จะดูทวีความหวานมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ควงกันไปเที่ยวอยู่บ่อยๆ อีกทั้งไลฟ์สไตล์ของทั้งคู่นั้นก็ดูใกล้เคียงกัน และล่าสุดชาวโซเชียลนั้นก็ต่างแห่ส่งกำลังใจให้กับแมท ภีรนีย์นางเอกดัง หลังนอนป่วยรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล โดยงานนี้แฟนคลับของแมท ภีรนีย์ก็ได้แชร์ภาพขณะเธอนั้นกำลังนอนพักผ่อน พร้อมระบุข้อความว่า บอกให้พักผ่อนบ้าง พักจริงๆ พักที่โรงพยาบาล งานนี้ทีมงานข่าวบันเทิงไทยนิว ขอให้สาวแมท ภีรนีย์หายไวๆนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ